สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมสำหรับ TTKT Studio นะครับผม วันนี้ก็จะมาเปิดแบบชิวๆนะครับ ไม่รู้ว่า EP ไหนแล้วนะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว ก็มาเปิดกันเลยฮะ รอบนี้มีน้อยนะ รอบนี้มีน้อย รอบก่อนมีตั้ง10 10 17 18ใบฮะแต่รอบนี้มี7ใบ ไม่เป็นไร7ใบแล้วก็เปิดนะครับ จัดไป Silver Ball นะฮะ มี3ใบเอง ไป ไม่มีสูตรอะไรใดๆทั้งนั้น เงียบกริบนะฮะ ไม่มีสูตรนะ นี่เปิดชิวๆเฉยๆ กิโก้คาซิยา แต่ก่อนอยู่มาดริดนะตัวนี้ ที่ผมจำได้ คาซิยาเนี่ย คาซิยา ไม่ใช่คาซิยัสนะ คาซิยา บอลทอง โอเค ไผวะ <laughs> ไม่รู้จัก ไม่คุ้นด้วย <laughs> ไปต่อครับผม ไปฮะ ไม่ทองครับ เป็นบอลเงิน ใครก็ไม่รู้ โอเค เราไปต่อที่โกบอล โกบอล มี4ใบ ไปจัดกันเลย โชว์เขาให้ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย บอลทอง มันก็ต้องเป็นบอล เฮ้ย เฮนเดอร์สัน ได้ซ้ำว่ะ ได้ซ้ำว่ะ เฮนเดอร์สันของลิเวอร์พูล กัปตันใช่ไหม กัปตันทีมใช่ไหม เฮ้ย เปโร ทุกคน เปโรว่ะ เฮ้ย ตัวนี้ได้3ตัวแล้วเฮ้ย ได้3ตัวแล้วฮะ ตัวนี้ไป trade ได้แล้ว trade เอาตัวมาดริดดีกว่า อย่างเจียม เฮ้ย ใครวะ ลอนดอน FC ใครวะ ของเชลซีใช่ไหม ลอนดอน FC มันเชลซีเปล่าวะ ดำไม่มาเลยไงเนี่ย ดำไม่มาวะรอบนี้ แต่ดีอยู่นะ เฮ้ย ใครวะ <laughs> ใครไม่รู้ แต่ดีอยู่ ได้เฮนเดอร์สันกับเปโดรนะครับ เฮนเดอร์สันกับเปโดร เรามาดูกัน เนี่ยเทรดได้แล้ว เทรดได้แล้วนะครับ ยังไงเนี่ย ยังไง ต้องกดตัวนี้ก่อนใช่ไหม นี่ไง มีเปโดรและตัวหนึ่ง ไม่ใช่ตัวหนึ่งสิ 3ตัวก็เทรดได้นะฮะ 3ตัวก็เทรดได้เลย มีเฮนเดอร์สันนะที่ได้มาเมื่อกี้ ลองดู เราไปลองเทรดดู อ๋อ ผมล็อกไว้ นะฮะ ผมต้องปลดล็อกก่อน ผมต้องไปปลดล็อกก่อนนะฮะ เปโรใช่ไหม ผมต้องปลดล็อกก่อนใช่ไหม ได้ไม่ใช่ปัญหา ปลดล็อกเรียบร้อยฮะ แล้วก็ไปแลกกันเลย เอาตัวไหนดีทุกคน บอลทองเอาตัวไหนดี บอลทองเอาตัวไหนดี อันนี้คืออะไร อันนี้คือเลือก อ๋อ อันนี้จะเป็นยุโรป เอาใหม่ดีกว่า ผมตั้งใจจะเอา ต้องไปดูก่อนนะ มันมี เปเป้ว่ะ คนนี้ใครอะ มีเปเป้ ฟันเก่า หาตัวฟอร์มดีๆดีกว่าทุกคน เดอะฮัก เดอะฮัก ตัวไหนฟอร์มดีๆช่วงนี้ เจ็บๆหน่อยอะ มีแต่ของ เฮ้ย มาตูดี้ มาตูดี้ของอะไรนะ ของไอ้ นั่นน่ะ โรนโดอะ ยูเว่ ยูเว่ ของยูเว่ แรมซี่ บาโลเตอรี่ เอาตัวไหนดีล่ะ ผมหาก่อน หาดูก่อนนะฮะ กลุ่มโดกัน ช่วงนี้ใครฟอร์มดีวะทุกคน คาวาคาวปะ เอาคาวาคาวไหม ตำแหน่งนี้ อาลี ปีเตอร์เช็คไม่เอานะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตหาตัวก่อนนะฮะ วาร์ดี้ป่ะ เจมี่วาร์ดี้ เอาวาร์ดี้ดีไหม ไม่ดีป่ะ เก็บมาดริดดีกว่า เฮ้ย ดารุมา ดอนนารุมา จัดไหม ไม่จัด เก็บมาดริดดีกว่าฮะ ผมเก็บมาดริดดีกว่า ต้องไปเลือกตรงนี้ใช่ไหม ยุโรป เลือกทีมดีกว่า เอาทีมดีกว่า เอาลาลิก้า ลาลิก้าสเปนนะฮะ ของ เรอัล ไป อ้าว ทำไมมีแค่2คนนะ เรอัล อ๋อ 2คนที่เป็นบอลทอง ไม่น่าใช่ โอดิโอโซล่าก็ อะไรวะ หรือว่า อ๋อ ทุกคน ถ้าตัวไหนที่เรามีแล้วมันจะเทรดไม่ได้ใช่ไหม ตัวไหนที่เรามีแล้วมันจะเทรดไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมลองไปดูนั้นก็ได้ ลิเวอร์พูล ผมมีเฮนเดอร์สันอยู่ ลองไปดูลิเวอร์พูล เฮนเดอร์สันมีไหม ไม่มีนะฮะ ใช่เลยครับผม ถ้าตัวไหนที่เรามีในทีมแล้วอะมันจะเทรดไม่ได้นะ มันจะเทรดไม่ได้ อดัมลาดาน่า ทำไมเล่น ทำไมค่าพลังมันน้อยจังอะ ลาดาน่านะ โอเคครับผม ตัดสินใจแล้วฮะ จัดคาบาคาวกันไปเลย จัดคาบาคาวกันไปเลย นะฮะ คาบาคาว มีโอกาสเป็นบอลดำอยู่ คาบาคาว มาเรียโน่ 76 มันเก่งอย่างว่า 76 ไม่เห็นมันได้ลงเลย นะ คาบาคาวดีกว่าทุกคน โอเคได้ตัวแล้ว เดี๋ยวนะคาบาคาวนะฮะ ก็ไปดีครับ โอเคครับผม เปโรเล็กคาบาคาว <laughs> นะฮะ ได้มาแล้ว โอเคครับผม ก็ได้คาบาคาวมาตัวหนึ่งนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ วันนี้ก็ไปแล้ว ครับผม ไปเจอกันฮะ บ๊ายบาย let's go.